พี่น้องถามกันเข้ามาเยอะพี่อ้อว่าปราสาทตาควายเห็นเขมรเขา อัดคลิปกันมาว่าเขมรเขายึดได้จริงเปล่า
จริงหรือเปล่าใช่ไหมครับก่อนอื่นผมต้องอธิบายแบบตรงไปตรงมานะครับแบบตรงไปตรงมานะแบบตรงไปตรงมา
จริงหรือเปล่า ใช่
ก็คือตาเมือนทมเนี่ย เรายึดได้ ตาเมือนทมเรายึดได้นะครับเรากั้นรั้วหนามเรียบร้อยแล้วเพราะว่า ภูมิประเทศเราได้เปรียบ เราอยู่สูงกว่าเขา แต่มันเป็นที่ราบ เขาอยู่ในเป็นที่ราบชันลงต่ำ ภูมิประเทศเราได้เปรียบเขาอยู่ประมาณ 60-40 นะเราได้เปรียบ60-40เราก็ยึดได้ เรายึดปราสาทตาเมือนทมได้ ส่วนปราสาทตาควายเนี่ยที่เขมรออกมาทำคลิปกันเนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในฐานะผมคนพื้นที่และไปปราสาทตาควายบ่อย นะครับปราสาทตาควายเนี่ย เขายึดได้ เสร็จวันแรกเขาขึ้นมาได้ต้องใช้คำว่าเขาขึ้นเร็วเร็วกว่าเพราะว่า ของเขามันขึ้นง่ายและเขามีพื้นที่แต่ของเราเนี่ย สมมติตัวปราสาทอย่างเงี้ยเราขึ้นเขาเนี้ย เราขึ้นเขาอย่างนี้นะแต่ของเขามันมีพื้นที่อย่างนี้
ครับ
มีพื้นที่อย่างนี้แล้วตัวปราสาทตั้งอยู่อย่างนี้
ครับ
มันขึ้นคนละแบบกับเรา
ครับ
ของเขาเลยขึ้นได้เร็วกว่าพอขึ้นได้เร็วกว่าเนี่ยคำว่าปืนเนี่ยนะ
ครับ
คิดออกไหมพอขึ้นได้เร็วกว่า
เข้าใจครับเข้าใจ
เขาได้เปรียบ
ครับผม
พอเขาได้เปรียบเสร็จปุ๊บเราก็ยังไม่ขึ้น
ครับ
เรายังไม่ขึ้น เขาก็เลยวางทุ่นระเบิด รอบทางขึ้นของเรา
ครับผม
เขาวางทุ่นระเบิดรอบทางขึ้นของเราเราไม่รู้ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าการที่เขาอยู่บนตัวปราสาทนานเนี่ย
ครับ
เราต้องขึ้นไปตีเอาคืนเราต้องหาวิธีตีเอาคืน พอเขาวางเสร็จเขาถอย
ครับ
อ่ะมันคือยุทธวิธีของเขา พอเขาวางเสร็จเขาวางระเบิดเสร็จเขาถอยออกจากตัวปราสาทไปตั้งรับ
ครับ
เขาหลอกให้เราขึ้นไปเพราะเราต้องการยึดตัวปราสาทคืนพอเราขึ้นไปปุ๊บทหารเราก็เกิดความบาดเจ็บเพราะไปโดนทุ่นระเบิดนะครับ
ครับผม
ก็โดนระเบิดเอาง่ายๆ นะครับก็เกิดการบาดเจ็บนะครับ
ครับ
แล้วภูมิประเทศของเราเนี่ยเราขึ้นเขาตาควายเนี่ยเราขึ้นอย่างนี้
คือมันเสียเปรียบใช่ไหมพี่
เราเสียเปรียบ
ครับผม
เราเสียเปรียบเราขึ้นยากเพราะเราต้องขึ้นเหมือนเราปีนหน้าผาขึ้นไปเหมือนเราเดินขึ้นทางหน้าผา
อืม
นะครับภูมิประเทศเราเป็นรองเขาเนี่ยกว่า
อืม
80% เลยนะ
80% เลยเหรอพี่
เรา 20-80 ภูมิประเทศเราเป็นรองเขามาก
ครับ
นะครับแต่ ส่วนภูลูกข้างๆเนี่ย ของเราตึงกำลังไว้หมด
ครับผม
นะครับเหลือแค่ตัวปราสาทนี่แหละที่เรายังเอาไม่ได้เพราะว่า วันที่มีเรื่องกันที่ตาเมือนวันแรก
ครับ
เขาขึ้นตัวปราสาทได้เร็วกว่าเรา
ครับ
เขาขึ้นตัวปราสาทได้เร็วกว่าเราเนื่องจาก ทำเลที่ตั้งของเขาภูมิประเทศของเขาได้เปรียบ
มันได้เปรียบกว่าใช่ไหมพี่
กว่าเยอะเลยเอ็งเคยไปใช่ไหมปราสาทตาควายเคยไป
ก็เคยครับ
รู้ใช่ไหมว่าเราอยู่ข้างล่าง
รู้ครับรู้
เราอยู่ตีนเขาเลย
ครับผม
นะครับเราอยู่ตีนเขา เนี่ย
ก็
ผมจะเล่าเหตุผลให้ฟังว่าทำไมเราถึงยึดตรงนี้ยาก
ครับ
เรายึดยากนะครับขึ้นชัน
ครับ
ทางขึ้นเราค่อนข้างชันแล้ว เขาขึ้นได้ก่อนแล้วเขาก็มาวางระเบิด
ครับ
นะครับเขาวางระเบิดหน้าแนว
ครับผม
หน้าปราสาทตาควายเขาก็เลยขึ้นได้แล้วอีกอย่างหนึ่ง ที่เราไม่กล้า เพราะว่าโบราณสถานเนี่ย มันอายุหลายพันปีเราไม่กล้าที่จะหย่อนระเบิดเข้าไปในตรงนั้น
ครับ
เขมรก็น่าเกลียดนะครับเขมรน่าเกลียดมาก
ครับผม
ใช้ตัวปราสาทเป็นบังเกอร์
อือหือ
ใช้ตัวปราสาทเป็นบังเกอร์สู้รบนะครับไทยไม่กล้ายิงตัวปราสาท
ครับ
ไทยไม่กล้ายิงตัวปราสาทนะครับแต่ผมอยากจะบอก ทหารว่า ไม่โกรธนะ ถ้าจะอัดเข้าไปไม่โกรธ
<laughs>
ผมพูดตรงๆนะไม่โกรธ ไม่โกรธ
แล้วสรุปตอนนี้ยังเป็นของใครครับ
ทัวร์จะลงผมหรือเปล่าผมไม่สนใจอ่ะแต่ผมคิดแค่ว่า ถ้าจะอัดเข้าไปในตัวแถวปราสาทน่ะ ก็ทำได้นะผมไม่โกรธนะ
ครับ
ผมไม่โกรธผมไม่โกรธปราสาทจะไม่เหมือนเดิมผมก็ไม่โกรธนะครับเพราะว่าเขมรมันใช้ตัวปราสาทเป็นบังเกอร์
ครับผม
นะครับเห็นอยู่เนาะใครที่ได้ดูคลิปเขมรจะรู้ว่าเขมรใช้ตัวปราสาทเป็นบังเกอร์
เห็นครับ ครับ
น่าเกลียดมาก นะครับน่าเกลียดมากอ่ะ
โอเคครับผม
location เราเสียเปรียบนะภูมิประเทศเราเสียเปรียบ
ครับ
80-20
โอเคครับ